สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องพลายเถินวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาดูนานครับ เพราะว่าเป็นช่วงที่จะ ทำนานครับ ก็มา ทำความสะอาดครับ เผาขยะนะครับ ผมที่อยู่ที่นานครับ วันนี้ก็ มีโอกาสครับก็เลยแวะมาเยี่ยมพ่อมหาทองคำนะครับ ผม
ไม่ตกมันนานแท้บ่
ตอนนี้ก็เลยมาดูพ่อมหาทองคำเพราะว่าพญาทองเงินของเราหยุดหายแล้วแต่ทำไมพ่อมหาทองคำ ยังหายตกมันสักทีก็เลยมาเยี่ยมพ่อมหาหน่อยครับ
ดีครับ
ผม
เอาแชมป์ปีนี้เอาแชมป์ครับ
โอ้อาชัมนะครับผมโอ้โห
ทองคำสนุกแต่ผมไม่ค่อยสนุกครับ
ครับซีเรียสแล้วใช่ไหม
ซีเรียสแล้วครับเริ่มความดันเริ่มขึ้นแล้ว
ดันเลยคือได้ใช่ไหม เพราะว่าอยากไปเที่ยวก็ไม่ได้ไปใช่ไหม
โอ้ยจะไปไหนก็ไม่ได้ไปครับ
โอ้ครับ
สำคัญที่ค่าใช้จ่ายเราต้องใช้จ่ายทุกวันครับ
ใช่ครับผม
เย่ครับปีนี้เย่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 
ครับผมแล้วปีหน้าคุณจะทำอย่างไรดีครับอย่างนี้
ปีหน้าผมจะเอาหุ่นเพรียวอย่างนี้เลยครับ
โอ้เพียวกว่านี้เหมือนใคร
เหมือนแซมสัน
โอ้ยอย่างนั้นเลยใช่ไหมโอ้
แซมสันขวัญเมืองครับ
คุณจะทำได้หรือเปล่าครับผม
ต้องลองดูครับต้องลองดู
โอ้ครับ ผมหาปีหน้า คุณพ่อพูดแล้วนะครับ ต้องหุ่นเหมือน
ครับ
พลายแซมสันครับปีหน้าจำได้ไหมต้องฟังด้วยครับ ตอนนี้คุณกินยาก็ต้องฟังนะครับผม
ทำตาละห้อยละห้อยน่าสงสารครับดู
ทำตา ดูครับทำตาน่าสงสารเราเลยครับผม
ได้ยินว่าจะเอาหุ่นเพรียวทำตาน่าสงสาร
ครับ ครับผม
พอดีเลยครับตามกำลังตามหาตัวควานเลนพอดีเลย
โอ้ครับคนนี้ก็ไม่ว่างเนาะ
พอดี เราอยู่ไกลกันนะช่วงนี้ครับ
ครับอยู่รายการ
พอดี มี FC ท่านหนึ่งนะครับเขาฝาก เงินมาให้ควานเลนไปซื้อกล้วยให้พ่อใหญ่ทองเงินครับ
ครับผม
ของคุณเตี้ยครับเพราะว่าเป็นงานวันเกิดลูกชายเขา
อ๋อครับผม
ผมว่าจะไปซื้อให้ผมมัวแต่ยุ่งกับงานวัดเลยไม่ได้ซื้อพอดีเจอควานเลนผมก็เลย มอบตรงนี้ให้ไปซื้อเองนะครับ
ครับผม
นี่เลยครับนี่คือ
มาครับ
มอบให้ควานเลนแล้วนะครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณคุณเตี้ยนะครับที่มีใจบุญกับพวกเราชาวช้างไปทำบุญให้กับลูกชายงานวันเกิดลูกชายเมื่อวานนะครับ ผ่านมาแล้ว
อ๋อครับผม
แต่เมื่อวานเพราะว่างานวัดของเราสำคัญครับต้องไปช่วยงานวัดก็เลยไม่ได้ไปซื้อพอดีวันนี้ว่าจะไปก็ไม่ได้ไปอีกควานเลนมาพอดีมอบให้ไปซื้อเองนะครับ
ครับวันนี้มาบรรจบพอดีเลยใช่ไหม
ครับผม ก็ขอบคุณครับขอบคุณมากๆที่
ครับ
เลี้ยงช้างของพวกเราอย่างดีตลอดมาครับ
ครับผม
เป็นยังไงครับรู้สึกยังไงพ่อใหญ่ทองเงินหายตกมันแล้วดีใจไหมครับ
โอ้ดีใจมากเลยครับผมโล่งเลยครับผม
ดี ลงเลย เหลือแต่
ตอนที่ยังตัวมันผมก็เครียดเหมือนกันครับผม โอ้เห็นเขาขึ้นรถไปเที่ยวเราได้ไปเที่ยวโอ้ยความดันขึ้นสมองเลยนะครับผม ก็
ตอนนี้เขาก็ดีกันหมดแล้วเหลือแต่เราคนเดียวครับทองคำครับ
ครับ ครับก็อย่างว่าเนาะคนคือได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปเที่ยวก็ต้องเข้าใจกันเนาะ
ครับผม
ครับควานช้างเราถ้าเป็นงี้ต้องเข้าใจกันทุกคนนะครับผม
มันก็อย่างว่านะค่าใช้จ่ายของเราแต่ละวันมันสูงพอสมควรครับ
ครับผม
แต่เราไม่ได้หาไม่ได้รายได้ไม่มีรายเข้าเรามีแต่รายออกมันก็ ยากอยู่เหมือนกันครับ
ครับผม
แต่พอดีช่วงนี้ดีหน่อยคือ ปอมน้อยปิดเทอมครับไม่ค่อยได้ ใช้จ่ายสักเท่าไหร่เรื่องใช้จ่ายธรรมดาปกติแต่ถ้าความน้อยเปิดเทอมเรียนด้วยนี่ เย่เลยครับเย่ถ้านานกว่านี้เย่ครับ
ครับโอ้ดูไปแล้วทองคำนี้
ควานเลนดูแล้วว่าสงกรานต์จะหยุดทันไหมครับนี่
ผมว่ามันยังไม่ลดเลยนะครับ <laughs> ยังอ้วนเหมือนเดิมครับดีครับ
ตายหาแล้ว
โอ้ดูไปทำไมมันสูงกว่าเก่าผมว่า
สูงครับสูง
สูงมากเลย
ยืดร่างแรงครับตกมันปีนี้รู้สึกว่ายืดสูงครับ
โอ้โหครับ ไม่ใช่เกือบถึง3 เมตรเลยว่าผมว่าเนี่ย
<laughs> มายังครับก็ไม่แน่ครับ
โอ้โหครับ ปีนี้โลกว่าเก่าครับพ่อมหาของเราครับรูปโลกว่าเก่าครับ
ครับผม สูงขึ้นครับสูงขึ้นดู
สูงขึ้นเลยผมว่า
ตรงนี้ครับดูตรงนี้
ครับ
จะเดินมุดได้ครับ
เพราะว่าใต้ท้องนี่รถโอ้หมุนตามผมเลยครับ เพราะว่าคุณเปลกหน้ามาครับไม่เคยเห็นหน้ากันดานครับผมไม่คุ้นเคยกันครับ
นานแล้วไม่คุ้นเคยครับนานแล้วไม่คุ้นเคย
ครับผม สงสัยจะได้กลิ่นพ่อใหญ่ทองเงินมั้ง
ก็ เป็นปกติเพราะว่าช้าง ของพ่อใหญ่ทองเงินก็เพิ่งจะหายตกมันเหมือนกันกินช้างก็ยังติด
ครับก็ ยังระเวงกันอยู่เนาะ
ครับยังระแวงกันอยู่ครับ
ครับผม แล้วคุณว่า จะหายไหมครับในสงกรานต์นี้
ผมก็
เจ้าของถามเจ้าของ
50-50ครับยังคิดไม่ออกเหมือนกันครับยังปวดใจอยู่นะครับตอนนี้ตอบอะไรไม่ได้ครับ
ครับผม อ๋อ
ดูกับหมับยังบวมแรงอยู่ครับนะ
อาหารก็กินเต็มที่เหมือนเดิม
ก็ลดบ้างแล้วครับตอนนี้ลดแล้วครับ
โอ้รถมาแล้ว เพราะว่าเท้ารถเดจะหลายปีหลายเดือน
ถ้าไม่ลดนี่ก็
จะหลายเดือนเนาะ
พฤษภานี่ไม่อยู่แน่ๆครับ
ไม่ต้องทำมาหากินกันเลย
ต้องลด <laughs> ต้องลดครับต้องลด
ครับผม
ว่าจะแวะไปเยี่ยมพ่อใหญ่ทองเงินอยู่ยังไม่มีเวลาครับเพราะว่าช่วงนี้งานวัดกำลังยุ่งครับอยู่ช่วยงานวัดอยู่
ครับผมเข้าใจกันนะครับผม
ครับ
โอ้ยอ้วนตึ๊บเลยพี่ใหญ่
นายทอง
งานนี้อกยาวเก่าเลยครับยาวเลยครับผม
แต่ก็เสียไปเยอะเหมือนกันครับน
ไหนี่
ครับ
อ๋อชำรุดใช่ไหม
ตรงนี้ครับเพราะว่า
ว่าเขาแทงดิน
ยางรองไม่ถึงครับแทงดินครับ
อ๋อดันให้น้ำมันไหลออกเนาะ
ปีเยอะครับปีเยอะ
โอ้สูงมากเลยครับปีนี้อู้ ว่าสูงกว่าเก่าเลยสูงมากเลย
สูงไหมครับสูงไหม ผมดูผมก็ว่าสูงนะปีนี้ครับ
โอ้ผมไม่เคยมาเห็น มานี้แปลกตาเลยครับผม โอ้สูงจริงๆครับ
ยืดร่างเยอะอยู่ครับ
ไม่ใช่เพราะว่าจะสูงกว่าสั้นๆเลยว่าอย่างนี้นี่
สูสีครับสูสี
โอ้
ไม่แน่ครับไม่แน่
เขาอ้วนๆผมว่าไม่ต่ำกว่า4 ตันนะนี่ โอ้โห
ไม้ทองสวัสดีครับก่อนครับ ครับก่อน ครับ
สวัสดีครับ FC ครับผมหาทองคำของเราครับผม
ครับ
นานมาเจอกันเปลกเลยนะครับวันนี้ ทั้งสูงกว่าเก่าแล้วก็งายาวกว่าเก่าครับผม นิสัยก็ยังดีเหมือนเดิมนะครับผม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือตกมันไม่หยุดนะครับผม
ตกมันนานเกินครับเพิ่มเติมตกมันนานครับ
ตกมันนานเกินครับปีนี้เท่าไร3 เดือนแล้วมั้ง
วันที่2นี้ครับ3 เดือนเต็มเลยที่ 2 เมษาจะถึงนี่ครับกำลังลุ้นอยู่
โอ้ 3 เดือน อ๋อ
แต่ผมว่าไม่อยู่ครับ3 เดือนนี่ถึงแน่นอนแหละ
ครับของเราตกหลังพ่อมหาทองคำหยุดก่อนพ่อมหาครับผม
แต่จะ ได้กี่เดือนทองเงินได้กี่เดือนครับ
ของผมนี่ตกมัน 2 เดือนกับ10 วันพอดีครับผม
2 เดือน10 วันโอ้
ครับ
อันนี้2 เดือน วันนี้ที่29แล้วอีกวันที่2นี่เต็ม3 เดือนครับ
อืม
ไม่อยู่ครับ3 เดือนไม่อยู่แต่จะ3 เดือนกี่วันก็มารอลุ้นอีกที
ครับ หุ่นนี้ยังไม่เพียวครับ ยังหนาตึ๊บอยู่เลยครับ ดูข้างหลังครับผม
แล้วก็ลดไปเยอะอยู่ครับลดไปเยอะอยู่
รถเยอะอยู่
ครับลดไปเยอะแล้ว
เขาออกตอนไหนเยอะที่สุดเลย ออกน้ำมันอะ
ทุกวันก็ จะเป็นช่วงกลางคืน
กลางคืน
ครับอากาศเย็นๆจะออกเยอะกว่า
กลางวันนี้ไม่ค่อยออกเท่าไหร่
กลางวันไม่ค่อยออกธรรมดาผมว่าแดดร้อนๆจะออกไม่ออกครับออกแดดช่วงเย็นๆครับ
กลางคืนนี่เปียกดินหมดเลยใช่ไหม อ๋อ ก็ขอให้หายเร็วนะพ่อมหาทองคำนะ จะได้ไปเที่ยวกับพ่อใหญ่ทองเงินนะ
ครับขอบคุณมี FC บอกว่าพ่อใหญ่ทองเงินทองคำหายเมื่อไหร่อยากเห็นทองเงินกับทองคำกินแข่งกันอีกครับ
โอ้ครับผม
อันนี้ก็ต้องรอลุ้นอีกทีครับรอลุ้น
อ๋อของ FC นะ
ใช่ครับ
FC คนอะไร
ก็เขาคอมเมนต์มาเฉยๆครับแต่ยังไม่รู้รอให้หายตกมันก่อน
อ๋อ ครับผม ก็เอาใจช่วยพ่อมหาทองคำกันครับ FC ทุกท่านครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ขอเป็นกำลังให้กับพ่อมหาทองคำครับผมอย่าไปซีเรียสนะครับผม <laughs> ไปซีเรียสก็ต้องซีเรียสเนาะ
คนหายแล้วก็พูดได้นะ
โอ้ครับ โอ้อย่างว่าเนาะก็อยากให้หายเหมือนกันจะได้ไปเที่ยวด้วยกันครับผม
ครับก็ เป็นเรื่องปกติเนาะเราก็ไม่รู้จะพูดกันไป
ครับผม ของธรรมชาติของเขาเนาะ
ครับผมเป็นเรื่องธรรมชาติ
ก็อยากให้เขาหายเร็วๆครับผมแต่ก็ไม่หายไม่รู้ทำไงเนาะ
ก็ไม่นานน่าจะไม่นานครับไม่น่าจะไม่นานดูแล้ว
ครับ เพราะเขาเริ่มอันแล้ว
ครับ
ครับที่ขึ้นมาเขาก็เริ่มสั้นลงมาแล้ว
ครับยุบแรงแล้วยุบแรงแล้ว
น้ำมันก็ไหลไม่ค่อยถึงปากเนาะ
ครับ
ถ้าสั้นลงไปขึ้นไปเรื่อยก็จะหาย
ครับผม
ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับ ผมคลิปนี้ก็มาเยี่ยมพ่อมหาทองคำนะครับผม
ครับ
คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทองเงินก็ช่องหาทองคำด้วยนะครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผัม
สวัสดีคร บ